สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากนะคะ ตัวชี้วัดก็คือนักเรียนสามารถสะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนร่วมกันอ่านพระบรมราโชวาทและสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ ในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้มีการใช้ถ้อยคำออกจะฟุ่มเฟือย และไม่ตรงกับความหมายอันแท้จริงอยู่เนืองๆ ทั้งออกเสียงก็ไม่ถูกต้องตามอักขรวิธี ถ้าปล่อยให้เป็นไปดังนี้ ภาษาของเราก็มีแต่จะทรุดโทรม ชาติไทยเรามีภาษาของเราใช้เองเป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้ว เป็นมรดกอันมีค่าตกทอดมาถึงเรา ทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาไว้ คำที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ มีข้อแตกต่างกันดังนี้ก็คือ ตัวอักษรสีฟ้านะคะ มีคำว่าถ้อยคำ ฟุ่มเฟือย แท้จริง เป็นไป ดังนี้ ภาษา คำเหล่านี้คือคำเป็นค่ะ ส่วนคำที่มีตัวอักษรสีเขียวนะคะ มีคำว่าและ กับ อักขระ ชาติ ประเสริฐ ตกทอด คำเหล่านี้คือคำตายค่ะ คำเป็นนะคะ มีลักษณะดังนี้ก็คือ คำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในมาตรากอกานะคะ เช่นคำว่าอารี ปลาทู โมโห ถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง กล กลม เกย เกว เช่นคำว่าสร้อย กางเกง แมวเหมียว แล้วก็ต้องเป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ มีแค่สี่สระก็คือ อำ ไอ ไอ เอา เช่นคำว่าเครา กำไร แล้วก็คำว่าใบไม้ค่ะ ตัวอย่างคำเป็นนะคะ มีคำว่า ซออู้ ท่าเรือ เคหา ราตรี หิ่งห้อย โป๊ยเซียน ออมสิน ดาวเทียมไทยคม สำเภา น้ำเต้า เฝ้าไข้ ลำไย บัวลอย หม้อแกง เก้าอี้ ยา ไข่เต่า ต้มยำ น้ำตาล ตัวอย่างประโยคที่มีคำเป็นนะคะ ประโยคแรกก็คือ วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน ประโยคที่สองนะคะ ดวงดาวส่องแสงแพรวพราวในยามราตรี ประโยคที่สามนะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นที่มีราคาแพง ประโยคทั้งสามประโยคนี้เป็นคำเป็นทุกคำนะคะ ไม่มีคำตายเลย ทีนี้เรามาดูคำตายกันบ้างนะคะ ว่าคำตายมีลักษณะยังไง คำตายมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตรากอกานะคะ ยกเว้น อำ ไอ ไอ เอา เช่นคำว่าโต๊ะ กระทะ เอะอะ อันที่สองนะคะ ก็คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กด และกบค่ะ เช่นคำว่านักโทษ เข็ดหลาบ เมฆหมอก ตัวอย่างคำตายนะคะ มีคำว่าโป๊ะ พลุ สุริยะ มะกอก วิทยุ สับปะรด หมากเก็บ เมฆหมอก รูปภาพ ลูกชุบ กะทิ อิฐ ตัวอย่างประโยคที่มีคำตายนะคะ โปรดเถิดมนุษย์หยุดทำลายโลกกันเสียที ประโยคนี้นะคะ คำตายมีคำว่าโปรด เถิด มนุษย์ หยุด และคำว่าโลกค่ะ ประโยคถัดไป นุชเก็บดอกกุหลาบไปปักแจกัน คำตายมีคำว่านุช เก็บ ดอกกุหลาบ และคำว่าปักค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ สุนัขเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก คำตายก็คือคำว่า สุนัข สัตว์ และฉลาดมากค่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำเป็นและคำตายนะคะ แล้วก็ประโยคพร้อมกันค่ะ คำเป็นนะคะ เริ่มจากคำว่า คู่มือ ไล่เลี่ย จีวร จาวตาล อารี งมงาย คุณธรรม แน่นแฟ้น รุ่งอรุณ ไร้เดียงสาค่ะ ส่วนคำตายนะคะ มีคำว่า ชนก รหัส อิสระ สลัดผัก เคล็ดลับ ปฏิรูป พิภพ ประดิษฐ์ มัธยัสถ์ และเศวตฉัตรค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคแรกก็คือ พี่น้องคู่นี้มีความสูงไล่เลี่ยกัน ไล่เลี่ยนะคะ เป็นคำเป็นนะคะ หมายถึงพอๆกัน แล้วก็สูสีค่ะ ความรักในครอบครัวเป็นความรักที่แน่นแฟ้นนะคะ แน่นแฟ้นเป็นคำเป็น หมายถึงมั่นคงค่ะ เด็กยังไร้เดียงสาจึงต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำสั่งสอน ไร้เดียงสาเป็นคำเป็น หมายถึงไม่รู้ผิดรู้ชอบ ไม่รู้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี เราเกิดมาบนพื้นพิภพเดียวกัน ควรช่วยกันรักษาโลกไว้ให้สวยงาม พิภพเป็นคำตายหมายถึงโลก ลูกๆควรมัธยัสถ์เพื่อให้พ่อแม่เก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก มัธยัสถ์เป็นคำตาย หมายถึงใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ สรุปความรู้นะคะ คำเป็นและคำตายนะคะ เราสามารถจำแนกตามเสียงสระและตัวสะกดนะคะ ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญ เอ่อ ขออภัยค่ะ ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการผันอักษรนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน เอ่อ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องคำเป็นและคำตายหน้าที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะ ให้มาส่งแบบฝึกหัดครูในวันรุ่งขึ้นที่นักเรียนมาเรียนนะคะ สำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ